สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับ LOTUS ไลฟ์สไตล์แล้วจ้ามาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว วันนี้ก็ปล่อยไก่ออกเปลี่ยนบรรยากาศจ้ะ มาอีกฝั่งทางหนึ่ง ปล่อยเขาออกหากินจ้ะ เลี้ยงไก่แบบนี้ดีจ้ะเพื่อนๆลดต้นทุนเพราะว่า เขาหากินเองนะจ๊ะเพื่อนๆ แต่ว่าก็มีเกียร์มีแบบให้ให้อาหารเขาอยู่แต่ว่าหังบ่หลายจ้ะเพื่อนๆ เขาให้เขาหากินจั่งซี้ล่ะเขาก็ ถ้าเขาอยู่จั่งซี้เขาจะ ไข่ดีจ้ะ ไข่ดีเพราะว่าเขาแฮปปี้แหมจ้ะแบบว่าเฮ็ดให้เขาบ่เครียดแหมจ้ะเพื่อนๆเขาหากินจั่งซี้ แล้วก็ นี่แหละจ้ะที่พวกอ่า เพิ่นบอกว่าไก่มันเป็นไก่แบบ ถ้าเขาธรรมชาติธรรมชาติเขาหากินเองจั่งซี้น่ะมันจะเป็นแบบว่าไข่เขามันก็จะเป็นออร์แกนิกนะจ๊ะเพื่อนๆเพราะว่าเขาหากินเองธรรมชาติของเขา เขาแบบว่าบ่ได้ไปเลี้ยงไปหยังโอไปไอ ให้สารอาหารอีหยังเขาหลายจั่งซี้แหมจ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ก็เลย ถ้าอยู่บ้านก็คือปล่อยเขาออกมา หากินเปลี่ยนบรรยากาศมันจะมีบรรยากาศอยู่สองฝั่งนะจ๊ะเพื่อนๆ ไอ้ฝั่งทางหนึ่งก็สิเป็นโซนของเขาโซนแบบว่า ถ้าคนบ่อยู่ก็เอาเขาเข้าไว้ในพุ่นนะจ๊ะเพราะว่าอยู่ในพุ่นมันจะมีตะข่าย มีตะข่ายครอบข้างบนแม่จ้ะ กันนกจ้ะ แต่ว่า ถ้าปล่อยออกมาฝั่งทางพี่ก็ต้องมีคนเฝ้า เพราะว่าฝั่งทางพี่แบบว่า ต้นไม้มันหลายแล้วมันอ่า มันกว้าง มันครอบบ่ได้หมดแม่จ้ะตะข่ายอะจ้ะเพราะว่าต้นไม้มันหลายต้นไม้มันสูงมันหยังซี้แม่จ้ะเพื่อนๆ ก็ต้องมีคนเฝ้า เพราะว่า นกเหยี่ยว มันสิมักมาจอบ แต่ว่านกเหยี่ยวมันจะบ่ถือกันกับกา เขาจะบ่ถือกันกับกาถ้ามีนกเหยี่ยวมากาก็จะมาจั่งซี้แม่จ้ะ ปล่อยไก่ออกหากินคือเก่าจ้ะ เลี้ยงไก่ธรรมชาติ ในต่างแดนจ้ะเพื่อนๆ อืม จิกกันละบัดนี้ หาคุยเคลียร์กินตามธรรมชาติของเขา ผุ่นตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่บ่บ่มาหาหมู่เด้อจ้ะ ตัวหนึ่งหากินอยู่ผู้เดียวผุ่นอยู่ซนผุ่น ม้วนนี่อยู่นำกันอยู่ นี่แหละจ้ะ เลี้ยงไก่แบบธรรมชาติ มึงไก่เพื่อนๆจ้ะเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆเพิ่นเลี้ยง เพื่อนๆอยู่ต่างแดนส่วนมากเพิ่นจะเลี้ยงแนวอื่นเนาะจะเลี้ยงเลี้ยงสัตว์แนวอื่นเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว แต่แม่ทิพย์เลี้ยงไก่เด้อจ้ะ เลี้ยงไก่กินไข่จ้ะเพื่อนๆ เก็บไข่ซุมื้อจ้ะ แอปเปิลก็ยังหลายจ้ะเพื่อนๆร่วงกำลังร่วงหลายตอนนี้ ชมไก่หากินเพลินๆจ้ะเพื่อนๆ กะ มึงกับเพิ่นอยู่เด้อจ้ะมึงเขาหากิน หิมะก็ยังบ่ทันได้หมดเด้อจ้ะขาวๆน่ะคือหิมะเด้อจ้ะ ละลายบ่ทันหมดเพราะว่าอากาศมันเย็นนะจ้ะ มันก็เลยละลายช้า บัดนี้เดี๋ยวจักหน่อยก็คิดว่าคือสิ มาอีกจ้ะ หิมะน่ะปีนี้บ่มีบ่มีเห็ดจ้ะเพื่อนๆบ่มีเห็ดเลย แถวบ้านมิทิพย์แม่ทิพย์นี่บ่มีเห็ดเลยจ้ะ เพราะว่าอากาศอากาศเย็น แล้วก็ ตั้งแต่อากาศบ่เย็นก็คือบ่มีฝนจังซี่แม่จ้ะเพื่อนๆแห้งมาเลย พอมีฝนปุ๊บ อากาศเย็นเลยจังซี่นะจ้ะเพื่อนๆ มันก็เลยเฮ็ดให้บ่มีเห็ดจ้ะ บ่มีเห็ดเลยแม่ทิพย์ไปเลาะมึงข้างๆบ้านพี่แม่ทิพย์อ่ะ ปกติอ่ะทุกปีจะเห็ดหลายเห็ดอ่าเห็ดเผิงเนยแม่จ้ะ ปีนี้บ่มีจ้ะเพื่อนๆ แม่ทิพย์ไปเลาะมึงมื้อเช้านี่ก็บ่มี อือจังว่า อากาศเปลี่ยนแปลงจ้ะปีนี้นี่เพิ่นว่าปีนี้นี่สิหนาวคัก หนาวกว่าซุปีปีกายว่าหนาวอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าก็ ก็ บ่ปานใดหิมะบ่มาเร็วจังซี้เด้อจ้ะปีกายปีกายพุ่นน่ะเดือนธันวาพุ่นจ้ะ ปลายๆเดือนธันวาธันวาใกล้ๆคริสต์มาสพุ่นจ้ะจึงมีหิมะ ปีนี้พฤศจิกามีละสองเที่ยแม่จ้ะเพื่อนๆหิมะแม่จ้ะ เนี่ย แต่ปกติก็บ่อยากถามหาดอกจ้ะหิมะเพราะว่าทางบ้านแม่ทิพย์มันออกยาก ออกออกยากเพราะว่ามันเป็น มันเป็นเนินก่อนจะขึ้นถนนใหญ่แม่จ้ะ อ่าเวลาขึ้นไปมันก็ ขึ้นยากรถขึ้นยากจ้ะถ้ามีหิมะแม่จ้ะเพื่อนๆที่เฮ็ดให้ถนนลื่น ขึ้นยาก ไปแล้ว เขาก็วิ่งเล่นหากินไปตามภาษาของไก่จ้ะ ก็แม่ทิพย์ก็ มานั่งเฝ้านั่งคุยซื่อพู้นน่ะไปละ หากินหญ้ากินหยังไป แต่ว่าไก่ม้วนสีน้ำตาลนี่รู้สึกว่าเขาจะ ทนหนาวได้กว่าม้วนสีดำจ้ะเพื่อนๆ หากินเลาะไปเรื่อยๆจ้ะ บื้อแต่แนวกินได้จ้ะยงสินี่ อ่าพวกแมลงไหมจ้ะ พวกแมลงพวกหญ้าพวกหยังเสีย บ่อึดกินจ้ะ มีลมหน่อยๆอากาศเริ่มเย็น แม่ทิพย์ก็อยากเข้าในบ้าน ไก่ก็สนุกกิน อากาศเริ่มเย็นคนอยากเข้าในบ้านแล้วจ้ะ เพราะว่าอยู่ข้างนอกละแฮงมีลมแฮงเย็นจ้ะ ถ้าอยู่ในบ้านมันก็ยังมีเครื่องทำความอุ่นจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าไก่ก็ คือเห็นจ้ะ ยืนเซย แต่ว่าตัวดำสิหนาวอยู่ตัวดำนั่นสิบ่ไข่อันนี้คือม้วนนี่ ตัวดำนี่สิ ขนปุยกว่าหมู่ ออกมาที่หลังหมู่นะจ๊ะตัวดำนี่สงสัยไข่อยู่ มึงไอ้ป่วยหางยังบ่ทันได้คืน ยังบ่ทันมีหางหางยังกุ่นอยู่คือเก่าอยู่จ้ะ อืม ตัวดำนี่มักคุยอืม ถ้าคุยนำมักคุย อืม What อืม อืม อย่าเข้าในบ้านละจ้ะ อย่าเข้าในเล้าแล้วคุณนะ ยับไปใกล้ๆแล้ว เข้าก็ดีเพราะว่าแม่ทิพย์ก็จะเข้าในบ้านคือกันจ้ะ แม่ทิพย์ก็อยากเข้าคือกัน เริ่มไปแล้ว เริ่มเข้าข้างในแล้ว ไปแล้ว Come on girl. Go inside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 . Come on. Go in. ไป go inside. Go in. Go in. Go in. Come on. Come on girl. Go in. Go. Inside. Go inside. ออกมาอีกแล้ว ทำท่าเขาแล้วกลับออกมาอีกล่ะ ตัวพุ่นน่ะเห็นกินแบบกินแบบบ่ไปใส่เลยได้จ้ะตัวพุ่นน่ะ กินมึงเขาเคลียร์กินอยู่หม่องเดียวเลย พุ่นน่ะ ม้วนนี่ก็สิอยู่ประมาณนี้จ้ะ วิ่งหน้าวิ่งหลัง อยู่ประมาณนี้ แต่ว่าตัวนั้นบ่วิ่งเลยจ้ะเพื่อนๆอยู่หม่องเก่าเลยหากินอยู่หม่องเก่าเคลียร์อยู่หม่องเก่าพุ่นจ้ะตัวนั้นน่ะ อืม